ชื่อ
ฟิวครับ
ฟิลมาจากไหน
ชะอวดครับ
ชะอวดมานอนในเมืองใช่ไหมโอ้มาไกลมากหลายโลใช่ไหม เมื่อกี้เพิ่งลงมาคนหนึ่งแล้วก็ฟิล
ปากแตก
ปากแตก แต่รอบนี้ใส่ฟันยางแล้วใช่ไหมโอเคเป็นกติกาคิกบ็อกซิ่ง
รอบนี้ขา
วันนี้ แบงค์ รชต หลายคนน่าจะรู้จักกันแล้วนะครับ ลุยกันเลย2 นาที คู่นี้แค่2 นาที เฮ้ยมาประกันตรงนี้หน่อยสักคน อุ้ย แยก
กรรมการ
ณเดชน์เอ้ย เนก็ได้ใครก็ได้
นี่ก็ได้เนสักคน
กริดไปไหนแล้วกริดกรรมการ
อะไรครับ ได้ครับ
อุ้ย
ไปโรงเรียนเด้อพรุ่งนี้
โอ้ยโอ้ย
เอาเลยเอาเลยไงเอาเลยไงเอาเลยไงเอาเลยโอ้โห
โอ้ยโอ้ย แยก
ไหวนะ
นับก่อน
นับสิกรรมการเอ้ย
ให้เขาได้พักแค่นับให้เขาพอให้เขาได้มือหายมึน
นับไปเลยนะเราโดนนับไปเลยนะ
อย่าขู่ดิวะ
ไหวไหมไหวไหม
อย่าขู่สิ
เอ้ยอย่าพี่
แต่ว่าบ้าง
รถถังกรอบเบาพี่
ได้ ตีเรามี
ดี โอ้ย
โว้
ไหวไหมดูดิ
ไหวไหม
ไหวนะ โอเคพอไหว
พอแล้ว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  พอแล้ว
เบรก
พอแล้วพอแล้ว
เมาแล้ว
พอไหวเหรอ
ไหว
โอเคโอเค
ขอให้รู้ไปครบอ่ะ
พี่กันไว้ตรงนั้นกันไว้เลยใกล้ๆเลยใกล้ๆไว้เลย
ตายไปด้วย มันก็ไม่เท่าไหร่
แยก พี่นี่กันที่กันหน่อยเดี๋ยวผมพี่นี่
โอ้ อุ้ย โอ้ยพอแล้ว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 
ใจรู้แต่ร่างกายเราสู้ไม่ได้
โอ้ยแม่งใจสู้จริง
รู้บัตรใช่ไหม
ฮะ
ไหม
ได้อยู่
ได้อยู่โอเคแต่รับได้สุดยอด
อุ้ย
สุดยอดเลยอ่ะ
มาดิ ยืนก่อน เป็นไงบ้าง ยังไหวอยู่ไหม
ไหว
โอเคไม่ได้มึนไม่อะไรนะตอนนี้โอเคมีอะไรแตกไหมไม่นะโอเคมีแต่แผลเดิม
แต่เดิม
เป็นไงบ้างฝีมือเขา
พูดไม่ออกครับ
เหมือนอยู่เหมือนอยู่
ไม่เหลือไม่เป็นไร
โอเคไม่เป็นไร เป็นไงบ้าง
เขา ถือว่าเก่งนะครับ เพราะว่าแต่ว่าผม เจ็บเข่าเอ้ยเจ็บขาครับขาเขาแข็ง
ขาเขาแข็ง
แต่ตอนบล็อกขาเขาแข็ง ถือว่าเขามีร่างกายที่พร้อมครับ แข็งมาก
แข็งกระดูกเขาแข็ง
ครับ
โอเคปรบมือให้เพื่อนหน่อยปรบมือให้เพื่อนหน่อย เป็นบุญตาเป็นบุญตา เป็นบุญตาคู่นี้ เยี่ยมเยี่ยม
อยากพูดเลย
ไปนั่งก่อนไปนั่งก่อนนั่งนิ่งๆเลย